ไปครับ วันนี้จะพาไปดู นาโกสิทธิ์ครับเขาเกี่ยวข้าววันนี้ไปดูรถเกี่ยวข้าวกัน ไปครับ นี่ก็ออก บ้านมาก็ประมาณห้าโมงแล้วครับห้าโมงเย็นนะ นี่ลงซอยท่าเรือ ลงซอยนี้ครับนาโกสิทธิ์ แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งก็ลงนู่นนะครับ ตรงสะพาน ข้ามแม่น้ำงาวครับ ตรงนั้นจะมีถนนทางหนึ่งที่ตอนนั้นไปเอาปลาครับ ที่ไปเอาปลาซิวอะ ที่มีอยู่คลิปหนึ่งกินก้อยปลาซิวกัน นี่ นี่ลงทุ่งนาแล้วครับ ส่วนมากจะ เกี่ยวกันหมดแล้วครับ แบบนี้ สองข้างทางเขาก็เกี่ยวกันไปหมดแล้ว อ่ะครับไปนี่นาโกสิทธิ์ นี่ครับรถเตรียมไปแล้วนี่ ขนข้าว นี่นาครับนาก็เสร็จไปแล้ว โอ้ ทำมานี่สามเลยครับ
แล้วมันก็ไกลอยู่ ไอ้อย่างว่าไว้โตไห้มาโอ้ยแหวนกินแล้วล้างกู
โอ้โหเสร็จเขา พา
อาแปลงใหญ่นี่ละ
พาแปลงใหญ่เออโคสิตเขา มาดู
อันนั้นเด็กๆไว้ให้ไก่
ใช่
วันนั้นให้ไก่
คลิปคลิป
อันนี้ไว้ให้คนล้วนๆ
คลิปก่อนไว้ให้ไก่ครับคลิปก่อน
เนี่ยทุ่งนาแปลงใหญ่
เออนาแปลงใหญ่ของโคสิตเนี่ย
ทำปีเดียวกินกี่ปีก็ไม่หมด สำหรับคนสามคน
ที่บ้านที่เขาไปมาหรอก เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
แท็กซี่ไปสารอันนั้นอุปกรณ์หลักก็ได้เด้อต้องแบบงั้นเดี๋ยวจะไปเอาเบียร์กัน
เออ เออ เออ
ไปเอาน้ำกัน
อย่าได้สิ ไอ้กระดาษนี้มีกระดาษอยู่ เพราะว่าผมอยากสูบ กระดาษนี้อยู่
งานนี้อยู่
ว่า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 ยังว่าต้องได้อัดก็ได้เอามันไปครับเอ่อ
แล้วก็เกี่ยวเสร็จอยู่ต้องให้รถมาลงนะ
จอดเขาเลยเนี่ย
อ่า
อืม
ตั้งไฟ
แอบแอบพอดีแล้วก็นั่งถึงถึงรถเลย นะ แล้วเอารถจอดเปิดท้ายเลยว่าเปิดท้ายนั่งเลยอ่าโอเคโอเค ตามนั้นตามนั้น โอ้ยเห็นเห็นเห็นตัวจริงแล้ว เอามาพันเลย เราไปไปไป ไปไปเลย
ไปทัน
ทันทันทัน
กลางไป พลาดก็ละ
ว้าทำข้าวเลย
นั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ
มาอยู่ไปซื้อเนื้อ
แต่ว่ากล้องอันนี้สวยดิ
นะ
มันมันนี่กูสิเปิด
วันเก้ไปซื้อเนื้อที่ยาแต่คือมันเป้า
วันนี้มาพบวันนี้มาพบกับเกี่ยวข้าง
มึงกับปิดแฟดมึงสิล่ะ
เออมึงปิดแฟนหนึ่งสิ บอ
เนี่ยแล้วก็สวัสดีดู
อันนี้มาเอาอะไรคะ
มาเกี่ยวข้าวค่ะ
มาดูมาดูกับข้าวนะคะ นี่ค่ะ
วิซุย มันจะขี้เดียนี่อย่าไปหาถ่ายดำคืองูอยู่
มีกล้องสวยอยู่
ไม่เลย
นี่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 แล้วกินหมากไอ้ไม้ก็
เตยเตยใช่แล้ว
ตาลิงปิง
ไป
นี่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 ดูนี่ดูนี่นี่นี่
จิ้มค่ะจิ้มแล้วก็คุยแล้วก็ข้ามใส่ปากนะคะทุกคนเฮ้ยอ้า
จิ้ม ดูดูดู ดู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 นี่นี่นี่ อ่ะ อื
ว
ม อืม
หันเป็นกองทั่วโลก
อืม
ถุงมันได้ถุง
สุดยอด
เอาเอาถุงออกให้หมด
เล่นกล้อง
เดี๋ยวค่อย
อ๋อไปหาเลยกัน
อ๋อยังบ่เฮ็ดบ่ทันเลี้ยวอยู่
ไม่เป็นไรไม่ไม่เอ่อถ้าสวยก็ลงถ้าไม่สวยก็ตัด
เตยเตยไทยไอ้ประสิทธิ์ไทย
อ่าตัด
ทิ้งได้ไม่เป็นไร
อันนี้คือ
ถ้ากูเห็นอยู่ป่าใจแล้วกันกูไม่รู้จักกู
พี่ประสิทธิ์นะคะ
พี่โกพี่โก
สิแลนป่าละ
เจ๊โกสิทธิ์สิทธิ์
พี่
ห้ามห้ามเรียกพ่อใช่ไหม
โก
ห้ามเรียกพ่อใช่ไหม
ถ้าถ้าปิดปิดยังไง
ถ้ากูเห็นอยู่ป่าตอนไหนนี่
กดกดอันนั้น
ปิดก็กดเลยอีสาน
กูแล่นได้ป่ะ
ไปแล้วโอ้
บ้านเฮาอีสานบ้านเฮา
โอ้อีสานบ้านเรา
เอาไหม คืออีสานแบบเปรียบปุ๊บแล้วก็ไปเลย
กะหรี่ฮีเขียวเห็นนะ
อืมอีสานบ้านเรา
วันนี้มาพบกับอีสานบ้านเฮาเนี่ย
แม่
บ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องอี
เอาเอาไหมสวัสดีครับพง
โอ้
อ่ะ อ่ะสวัสดี
เรียน สวัสดีค่ะ
เห็นว่ามันหัวมาจับหนูเหรอคะ มาจับหนูเหรอคะ
วันนี้ วันนี้มาพบกับช่องอีสานบ้านเฮานะคะวันนี้มาดูเขาเกี่ยวข้าวนะคะ เกี่ยวข้าวนายยายตุ้ย
ไม่สีคือน้ำแบบนี้
นายยายตุ้ยคือ
นาโกสิตนาโกสิต
โคสิต
โกสิตโกสิต
ตุ้ยอายคน
นะพี่กูที่ตัว
อ่านาพี่โกต้องบอกโกสิต
ไปไปไปไทยโซเฟอร์ดู ไทยโซเฟอร์ เดี๋ยวดูโซเฟอร์บน
ระวังรถติดเดี๋ยวเข้าไปด้วยนะ
ตุ้ยมู
ปิดละเมียมันสิเต็ม
ตุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมเดี๋ยวเดี๋ยวให้
โบปูปู
เอ่อ
เดี๋ยวทำแบบสไตล์ญี่ปุ่นให้กิน
หลานชิมหน่อยนิดนึงเดี๋ยวโกสิตเขาให้ทำ อืม
ข้าวปั้นญี่ปุ่น
ผมกินเลย
อ่าเขาปั้นญี่ปุ่น
อ๋อ
เนี่ยลงดูดดูดแม้กระทั่งนิ้วมืออ่ะ เนี่ย
เออ
เอาจริง
แต่
อร่อย
เอาจริง
ตับน่ะ
เอาจริงจริงอ่ะลองดูลองดูอ่ะอ่าลองดูลองดู
อืม ไม่กิน
อ่า
ข้าวปั้นญี่ปุ่น
อืมนี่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  อืม
ไม่ไปหากินไม่ดีนะ
เฮ้ย
กินโชว์ให้ดู
หัวกินคนเดียวเลยทีนี้หลานไม่ได้กินเลยอ่าเดี๋ยว
ไม่ดีเด็กน้อยมันกินไม่ได้
ชกใช่ใช่อ่า
มื้อนั้นกินบักคัก
เอาแม่ลองมึงด้วยเอา
อ่าอ่าอ่า
บัวถ้าว่ากินอันนี้ว่ากินแต่เนื้อถ้าว่ากินตับ
บ่กินใส่เขากินบ่แซ่บ
เออ
เอากินกันไหมกินจุเลยเนี่ยเนี่ย
เออกินก็
เออ
เดี๋ยวข้าวปั้น
รสน้ำจิ้มกับเค็มเรือเกิน
นี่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 ราด
น้ำจิ้มเข้ม
อ๋อน้ำจิ้มเค็มเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อ
เค็มก็เอาใส่อีกเดี๋ยวมันเบิดบ่
เดี๋ยวพ่อสิทธิ์ให้อยู่ในกระเป๋าคุณไม่ใช่เหรอ
มันเบิดแล้วมันนี่
เหรอ
แต่ที่เบิดตัว
เพิ่ง
เอออร่อยแล้วอร่อยแล้วพอแล้ว
เออ
เดี๋ยว
เออ
พอแล้ว
เออ
อย่าใส่เยอะนะมันจะมันจะขมพอแล้วพอแล้ว
อืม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 พอพอพอแล้ว
พอ
มันก็น้ำมันก็
พอแล้ว
น้ำปลาปรุงแต่งซื่อบ่แม่นดีแท้
อ่าอ่า
อืม
หรือหิ้งใส่หิ้งคิมทัน
ดูดูดู ช้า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 เดี๋ยวให้
ซูชินี่กู
หลานเขาดูให้ลูกเขาดูด้วยนี่
ซูชิซูชิ
ชูชิชูชินี่นี่นี่
อืม
ชูชิที่นาโอ้ไม่พอใจอีกเอาเอาไป
โอ้
อืม
ย สองคนนั้น
อ่า
ตามแล้วกว่า
อ่าอ่าอ่าทีนี้มามามา
สวยเนื้ออีก
อืมนะมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เ
น้องแม่
กินนี่พันตับ
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเขาทำให้ เดี๋ยวพอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวให้นั่นก่อนดูดูตัวอย่างไปแล้ว
ผักแล้วอืม อ๋อตับมันแซ่บ
เอ๊ะบ่กล้ากินขมย่าน
อือฮึอือฮึ
อืม
บ่ขมเวย
ผมหน้าพักบอกนะ
เอออ่าอ่านี่นี่เออ
เออ กูจะเอาผักงวงก่อน
อืมโอ้แสบมือครับผมมือบาดมือ
อืม อืม
กูผักจากสวน
อืมอืม
ตายสองคนนั้นเขาเอาไปใส่บุญสมน้ำหนากูเด้
ไปดูนู่นละมั้ง
อืมอืม
ภูมิแล้วพากูไปเด้อ
อือฮึอือฮึ
ไปหนัง
ไปพุ่นอยากไป
เวลาไป
ไป
ไปจะไปยืนท้ายรถอิหยังเขาเด้อ
บ่เลยไปอยู่
เออ
เดี๋ยวเขาก็
อืม
บ่เวลาเวลาอืม
มาเขาก็สิอยากกินอันนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวเขามา
เวลา
ดูดู
ไปอยู่ใกล้เครื่องจักรจะไปอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวห่อเดี๋ยวห่อวางวางวางให้ดูดูหน่อยดูดูอ่านี่นี่นี่
เพื่อเขาบ่ฮู้
โอ้นี่ห่อแบบนี้ใช่ไหมอ๋อไม่เอาข้าวเหนียว
ไม่ไม่อร่อย
อ่า
อืม
อ่าอ่าอ่า
ก็จุดแล้วแต่เขามาก
อ่าใช่คนชอบอ่าแล้วนี่จัดแล้ว
อืมอืมแค่เย็นเย็น
ภูมิบ่กินละ
อ่าลูกหลานจัดให้ อ่ะ
อืม ซอยจุซอยจุ
เป็นไงเป็นไง อ่า โอ้เนาะอ่าโอเคครับโอเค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 
อ๋อเนี่ย ว่าจุครับ
อืมอืมอืม ดูดูดูนี่ติดใจเนี่ยนี่นี่
ยังยังบักมอดยังมามาเอิ้นบักมอดมากินนะ
ติดใจขออีกคำเลยเนี่ยนี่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 
นี่มาถามอ่ะ
นี่นี่
ไอ้มอดกินข้าวยัง
ยัง
ยัง
ติดใจขออีกคำเลยอ่ะดูดิ เออ นี่
อืมญี่ปุ่นกินเถอะ
นี่โกสิขอไฟหน่อยครับนี่นี่
อือหือ
อืมครับ
เอออ่ะ
อืมใส่ด้วย
นี่
น้ำตาตะกะแตนมาให้
ติดใจ
อะไร
จักโบกใหญ่ๆด้วย
ติดใจ
โบก
เดี๋ยว
ติดใจ
ใหญ่
อีอีจุอีจิ
ติดใจ
ๆเอาไฟมาเปิดเพลงให้ฟังหน่อยดิเพลง
เออสูบเอาลำโพงมาปะ
เออ
ลำโพงแบตเบิด
ลำโพงมันมีแบบ
ฮัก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 นะเพลงหยังเสียมันนอกนะ
เอา ใหญ่ๆเลยใช่ไหม
มักมัก
ใหญ่ๆเลยใช่ไหม
ลงนู้เปิดได้ไหมเพลงลงนู้น
นะเอาเอาใหญ่ๆเลยใช่ไหม
มาเปิดดูว่าเปิดเพลงให้มันม่วน
อ๋อเปิดเพลงหรือเปิดอะไร
เปิดเพลง
เอาน้ำมาจุด้วยน่ะ
อ่ะนี่ นี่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 
โอ
เดี๋ยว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 กดสิกดสิขอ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 
้ ขอจุนี่นะเดี๋ยว
ขอหน่อยมือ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 คุณน่ะเออนี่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 
อ่ะ อื ม
อือ
วัยรุ่นอีสานก็กินซาซามินี่แหละ
โอ้นี่นี่นี่
อืม
นี่ไม่ไม่เอาข้าวนะของพ่อของพ่อใส่ข้าว
พวกญี่ปุ่นเหรอ อืม
เคยเคยกินยังเคยกินยัง
พวกญี่ปุ่น พวกเขากิน
นี่นี่นี่เคยกินยังเฮ้ยเคยกินยัง
เขากินปลาดิบเหมือนกันเขาก็กินดิบ